Brand Think Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sauce Podcast กับผมไอแทน แทนไร้เทียมทาน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาพบกันในรายการใหม่นะครับ เราใช้ชื่อรายการนี้ว่า Sauce Sharing Sharing ในที่นี้คือการแบ่งปันประสบการณ์การกิน เราเป็นรายการแรกและรายการเดียวในเมืองไทย ที่เราจะพาเจ้าของร้านอาหารไปแนะนำร้านอาหาร เพราะปกติเราจะแนะนำร้านอาหารของเจ้าของร้านอาหารนั้นๆ วันนี้กับพวกผมเหมือนเดิมไอแทนแทนไร้เทียมทานนะครับ แล้ววันนี้แขกรับเชิญคนแรกของรายการเรา เราเลือกเชฟระดับเรียกได้ว่าระดับภูมิภาค ติดเอเชีย 50 Best เชฟระดับมีดาว วันนี้เขามีร้านอาหารของเขาเอง 4 ร้าน แต่เราจะพาเขามาแนะนำร้านอาหารที่ไม่ใช่ร้านของเขา คือร้านไหนเขากินบ่อยร้านไหนเขาถูกใจ ร้านไหนเขาสามารถมาแชร์ให้เราฟังได้กินได้ เราจะพบกับรายการ Sauce Sharing กับแขกรับเชิญคนแรก เดินไปดูเลย โมอยู่ แล้วนี่ก็คือแขกรับเชิญคนแรกของรายการ Sauce Sharing เชฟต้น
สวัสดีครับพี่แทน
สวัสดีครับ เชฟต้นนี่หลายคนเคยเห็นหน้าจากรายการแข่งขันทำอาหาร หลายคนอาจจะเป็นแฟนคลับเชฟต้นในหลาย ๆ ร้าน วันนี้รู้สึกไง เป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการใหม่ของเราคือ Sauce Sharing
คือตื่นเต้นมากครับก็บอกว่าเอ้ยแบบซอสจะทำรายการใหม่เราก็เอ้ยดีเลยนะครับแล้วเป็น Podcast ด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่ แล้วเชฟต้นเคยออกรายการ Sauce เรื่องราวกินได้ของเรามาแล้ว
ใช่
แล้ววันนี้เราเคยแนะนำร้านเชฟต้นไปแล้ว แล้วนี่เป็นรายการแรกไหมที่เชฟต้นแนะนำร้านคนอื่น
ใช่ครับที่มาแบบว่าแนะนำแบบจริงจังแบบอย่างเงี้ย
นี่คือรายการแรกเลยนะ ที่เราเอาเชฟมาแนะนำร้านอาหารที่ไม่ใช่ของเชฟ
มาบุกร้านเขาอะ
แล้ววันนี้เชฟต้นจะเอาร้านอะไรมาแชร์ให้คนดูของรายการ Sauce Sharing
เช้าเช้าแบบนี้ก็ต้องร้านโจ๊กนะครับผม
ร้านโจ๊ก
ใช่
ร้านโจ๊กคุณผู้ชมจะธรรมดา แล้วนี่ร้านโจ๊กนี่พิเศษยังไง
ร้านโจ๊ก4ชั่วคนที่เปิดมา 70กว่าปีพิเศษพอไหมพี่
สี่ชั่วคน สี่ชั่วคนคือ 4 generation แล้วนะ ก็คือเหล่ากง อากง แม่
แม่
ลูก
ลูกนี่เดี๋ยวเราต้องเข้าไปถามเจ๊ไง
เดี๋ยวเราเข้าไป เพราะฉะนั้นนี่เป็นเทปแรกเลยเหมือนกันนะ ที่เราจะส่งรายการและแขกรับเชิญ เดินเข้าไปทักทายเจ้าของร้านจากปกติเป็นเรา เพราะวันนี้เขามาแชร์ เราต้องให้เกียรติเขาเป็นคนพาไปบุกร้าน ตามเชฟต้นไปเลยครับ
มาเลยครับ
สวัสดีค่ะเจนเจยงค่ะร้านโจ๊กสามย่านอุดมสุขซอย9ก็คือมันเป็นโจ๊กสามย่านที่ว่าลูกค้ามันตั้งให้อ่ะสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีป้ายชื่อร้านเป็นภาษาจีนเสร็จแล้วประตูล้วนรุ่นแรกที่มาจากเมืองนอกอ่ะเขาทำเขาจะมีกล่องก็เลยเอาป้ายออกทีนี้เวลาลูกค้าจะไปกินโจ๊กไปไหนโจ๊กสามย่านไปสามย่านโจ๊กสามย่านก็เลยเรียกชื่อโจ๊กสามย่านก็เรียกไปเองเป็นโจ๊กสามย่านฉันน่ะรุ่นที่3พ่อฉันบอกขายตั้งแต่รัฐศาสตร์ตึกแรกก็ประมาณเกือบ 70 ปีได้
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านโจ๊กสามย่านวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้เพราะเชฟต้น
ครับ
เดี๋ยวเราแนะนำตัวอีกทีก่อนดีกว่าเชฟต้นเนี่ยเป็นเชฟจากร้านเลอดูที่ได้มิชลิน1ดาว
ครับ
เชฟจากร้านนุสลา
นุสลา
ที่เรียกว่าคิวจองยาวเป็นอันดับต้นๆของร้านอาหาร fine dining ในเมืองไทยตอนนี้
ครับ
ร้านเมลัยเป็น wine bar ร้าน
มีอะไร บ้าน
บ้านของแท้ถนนวิทยุ
ถนนวิทยุเหมือนโจ๊กสามย่านเนี่ย
มีของปลอมไหมครับตกลง <laughs> อ้าวไหนๆเชฟต้นพูดเรื่องของแท้ของปลอมโจ๊กสามย่านอันเนี้ยของแท้ไหม
อันนี้ของแท้ก็คือของแท้สำหรับผมเนี่ยก็คืออันที่ผมกินตั้งแต่เรียนจุฬาก็คือเขาเป็นเจ้าแรกจริงๆอ่ะ ใช่ไหมอันนี้แต่ว่า
เชฟต้นรหัสอะไรจุฬารหัสอะไร
47
อ่ะเชฟต้น47นะ ผมยืนยันความเป็น original ของโจ๊กสามย่านด้วยรหัส38อีกคน
อืมใช่
ก่อนเชฟต้นไป9ปีร้านนี้คือร้านโจ๊กสามย่านที่เปิดเป็นร้านแรก
ใช่
และเป็นร้านแรกที่คนรู้จักกันในนามโจ๊กสามย่านก็คือของแท้อยู่ริมถนนพระราม 1
ลำหนึ่ง ก็คือตอนเนี้ยที่มันโดนเป็นเมื่อก่อนเขาอยู่หน้าตลาดที่ตอนนี้โดนรื้อไปทำไอ้สามย่านมิตรทาวน์
เมื่อก่อนสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยมันจะเป็นห้องแถว
ใช่ก็คือ
ซึ่งอันนี้อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นเลยก็คือคนที่นี่แหละที่แบบว่าคนเขาเรียกกันโจ๊กสามย่านโจ๊กสามย่านจนติดปาก
เราวัดความเป็นของแท้จากหนึ่งนะระยะเวลาในการเปิดอันนี้เปิดมากี่ปีเปิดมากี่
เออ 70
70 ปีวันนี้ที่เราอยู่นี่ generation ที่4แล้วนะ
ใช่
อ่ะความเป็นของแท้คือเปิดมา70
ทำแต่โจ๊กอะพี่
ปีหนึ่งนะ2สมัยเราเรียนหนังสือร้านนี้คิวยาวกว่าหมดเร็วกว่าเชฟต้นต้องไปกินกี่โมงถ้าจะกิน
ก็คือต้องไปก่อน6 โมงแล้วก็วิธีเดียวที่ทำให้ผมกินได้ตอนอยู่จุฬาเนี่ยก็คือต้องนั่งกินเหล้ากับเพื่อนที่สามย่านเนี่ย จนถึงเช้าแล้วก็ไปกิน
เพราะไม่งั้นเราไม่ตื่น
ไม่งั้นก็คือไม่เคยทัน
อ๋อนี่คือเรากินเหล้าตั้งแต่ตอนกลางคืนถึงตอน6 โมงเช้าเลย
ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากกินเหล้าผมอยากกินโจ๊ก
<laughs> อ๋ออยากกินโจ๊ก
เลยต้องอยู่กินเหล้า
อันนี้จริงๆก็เป็นข้ออ้างที่ดี เวลาจะไปกินเหล้าข้างนอกบ้านก็บอกแม่วันนี้เดี๋ยวอยู่กินโจ๊กนะ
วิวกินโจ๊กใช่ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
เออเดี๋ยวไม่ทันจริง
ทำไมเชฟต้นถึงเลือกร้านนี้
ๆพี่มีร้านสตรีทฟู้ดไหนมั่งที่ทำเกินถึง4 generation แล้วขายแม่งอย่างเดียว
โอ้
ในเมืองไทยน้อยร้าน
น้อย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 เพราะว่าอย่างนี้คือสตรีทฟู้ดเมืองไทยอ่ะพอมันรายได้ดีทุกคนส่งลูกเรียนหนังสือสูงๆ
ใช่แล้วก็เลิก
อ๋อจริงๆคือไปเห็นนะรถเข็นอยู่เยาวราช ร้านเล็กๆอยู่ตามแบบเจริญกรุงหรืออะไรก็ตามเนี่ยลูกเรียนมหาลัยดีๆบางร้านลูกเรียนเมืองนอกกันเพราะฉะนั้นกลับมาน้อยคนที่ลูกเขาจะมารับช่วงต่อเพราะฉะนั้นการที่ร้านอยู่ถึง4 generation เนี่ยเมืองไทยมันแทบจะไม่มีไงวันนี้เราก็มองเห็นนะว่า สตรีทฟู้ดเมืองไทย หลายๆร้านเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น gen สุดท้าย
หายไป อ่ะใช่อย่างแบบอ่ะอย่างเจ๊เสี่ยงกี่อย่างเงี้ยที่อาม่าทำ
อ่ะข้าวต้มปลาอาม่าเสี่ยงกี่วันนี้อาม่ายังลวกเองอยู่เลย
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะหมดใน gen นี้ถ้าลูกไม่เอาต่อเราก็จะไม่มีข้าวต้มปลาเสี่ยงกี่
ใช่
เราคุยไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราชิมไปด้วยผมสั่งโจ๊กหมูล้วน
ผมกิน โจ๊กหมูพิเศษแล้วก็ใส่ทุกอย่างยกเว้นตับ
ทุกอย่างนี้มีอะไรบ้างเชฟต้นเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ทุกอย่างก็แค่มีแค่หมูกับกระเพาะแล้วก็ไส้
อ๋อมีก็มีเครื่องใน
มีเครื่องใน
คือปกติจะมีหมูกระเพาะไส้
แล้วไข่
ตับ แล้วก็ไข่
คือที่บ้านสมัยก่อนจะมีเช้าขายโจ๊กพอเก็บโจ๊กก็ขายก๋วยเตี๋ยวฝั่งอีกซ้ายมือก็จะเป็นขายพวกน้ำแข็งใสรุ่นโบราณน่ะต้องรุ่น50กว่าขึ้นไปจะรู้จักพอเริ่มอายุมากมันเริ่มเหนื่อยมันเริ่มแก่ไปไปมามาก็ขายไปขายมาก็เหลือแต่โจ๊ก
เราย้อนอดีตกันดีกว่าเพราะเชฟต้นบอกนี่คือ childhood memory
ใช่
เอาวันแรกเลยนะ ที่ไปกินเนี่ย หญิงพาไปหรือเพื่อนพาไป
เพื่อนพาไปไม่ที่จริงอ่ะเพื่อนคือที่จริงก็เพื่อนตอนเข้าจุฬาเนี่ยตอนแรกๆผมเรียนเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคณะก็อยู่ตรงข้ามกันเลยหมายถึงว่าเศรษฐศาสตร์บัญชีแล้วพอข้ามบัญชีมาก็คือร้านโจ๊กเลย
เพื่อนผู้ชาย อ่า อืม
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องแบบมาจอดรถตอนเช้าเพื่อจะได้มีที่จอดรถแล้วถ้าจะมาเนี่ยคือต้องมาเช้ามาก
อืมอืม
ก็คือต้องมาแบบตี 5:30เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วพอมาถึงตี 5:30จอดรถปั๊บถ้าเราไม่นอนเนี่ยวันไหนนอนไม่หลับเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรตอนปีหนึ่งก็แบบเขาก็บอกว่ามี ร้านโจ๊กอร่อย อยู่ตรงข้ามเราก็เดินไปคือตอนแรกก็แบบเข้าไปกินแบบทำไมร้านแม่งเก่าจังวะไอ้เฮียตู้ก็เก่ามีเจ๊มีลูกเจ๊มีเฮียมีหมาอ้วนๆอีกตัวหมาอ้วนๆชื่ออะไรนะเจ๊ไปไหนแล้วหมาอ้วนๆอ่ะเมื่อก่อนจะมีหมาอ้วนๆเป็นมาสคอตอีกตัวนึง
เสียงดังด้วยเสียงดัง
แล้วเราก็แบบว่า แปลกดีอะไรเงี้ย
อ่า
พอไปกินก็แบบเฮ้ยอันนี้อร่อย
สมัยก่อนฉันอยู่ฝั่งจามจุรีฝั่งนี้ก็เป็นตึกเงี้ยจะเข้าไปมีซอยแล้วก็ข้างหน้าเป็นตึกก็เป็นตึกตึกตึกแล้วล็อกเป็นแถวข้างในก็เป็นโซนโซนเป็นตึกแถวอย่างเงี้ยมันมี7 เมตรบ้าง22 เมตร10 12 เมตรนี้ยาวที่สุดแล้วก็คือ4ชั้นที่บ้านเนี่ยคือ4ชั้นที่สูงที่สุดร้านอาหารเยอะมากสมัยก่อนยังไม่เป็นวงเวียนร้านแรกก็จะเป็นร้านใต้ธงก็มีขายโจ๊กเนื้อขายข้าวหน้าเป็ดขายอะไรแล้วก็ถัดมาก็ขายน้ำแข็งใสร้านขายยาแล้วก็มาห้องชั้นห้องที่4แล้วก็ถัดไปเรื่อยจะมีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อสมัยก่อนเขาก็ดังมากลูกชิ้นเนื้อก็สมัยเขาย้ายไปสุรินทร์ตั้งนานแล้วนี่ก็คือเขาย้ายไปก่อนตั้งแต่จามจุรีเขาไปก่อนคือเขาจะไล่อะจุฬาเขาจะหมดสัญญาปุ๊บเขาจะไล่เป็นโซนๆก็จากจามจุรีก็ย้ายมาฝั่งมิตรทาวน์ฝั่งนี้จากมิตรทาวน์ฉันก็มาอยู่อุดมสุขฉันไม่ไหวเดี๋ยว4 ปี 5 ปีย้าย4 ปี 5 ปีย้าย มันไม่เรื่องสนุกอ่ะมันไม่ได้ของเบาๆซะเมื่อไหร่หรอกก็เลยบ้านนี้ก็ซื้อไว้นานแล้วก็คิดว่าแก่แล้ว60กว่าแล้วมาขายแก้เหงา
สำหรับผมเนี่ยที่นี่คือ น่าจะเป็น ไอหมูอะในโจ๊กที่อร่อยสุดในประเทศไทยสำหรับผม
อ่ะ อันนี้เห็นด้วยตอนเรียนจุฬาเหมือนกันสิ่งที่รู้สึกครั้งแรกเลยในการกินโจ๊กสามย่านตอนอยู่จุฬานะคือหมูสับ
ใช่
หมูบะช่อเขาเรียกหมูบะช่อเนี่ยหมูสับ
หมูบะช่อหมูสับเนี่ยแหละ
เนี่ย มันคือจนถึงวันนี้ ยังไม่รู้สึกว่ามีหมูสับในโจ๊กร้านไหนในเมืองไทยนะ
อืม
อร่อยเท่าที่นี่
ใช่
คือนี่คือแบบ
ที่สุด
เอาจริงๆอ่ะ มันความรู้สึกส่วนตัวใช่แต่สุดท้ายมันน่าจะเป็นอุปทานหมู่ความรู้สึกส่วนรวมเพราะว่าถ้าใครได้มาลองกินโจ๊กสามย่าน อุดมสุขนะหรือโจ๊กสามย่าน original ที่ถนนพระราม1นะก็จะต้องรู้สึกเหมือนกันว่าหมูสับหมูบะช่อเนี่ยมันคือแบบมันพิเศษไงเชฟต้นเล่าในฐานะเชฟดิอ่ะคนทำหมูสับได้เนี่ยอันนี้ต่างกับคนอื่นยังไง
มันมีความเหนียวนุ่มแบบเด้งอยู่ในคำเดียวกันอะของที่จะเป็น street food ที่ประสบความสำเร็จอะผมว่ามันไม่เหมือน fine dining นะ fine dining 10คนกิน 3คนอร่อยพวกผมพวกแบบก็โอเคแหละเพราะมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบว่าแล้วแต่สไตล์คนแต่ถ้าเป็น street food เนี่ย ถ้าจะรอดเนี่ย10คนกิน9คนต้องอร่อยแล้วตอนแรกเนี่ยคือแบบว่าที่เจ๊ ย้ายมาตอนแรกอะที่มาอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครรู้จักเจ๊ก็เอาไอ้เนี่ยไอ้ตู้นี่ก็ตู้เดิมเนี่ยไม่รู้จะ ทำไมไม่รู้เนี่ยแบบกะจะของขวัญ
มันไม่ใช่ชื่อดูทั่วไป แต่ พอมันมาอยู่ไกลตรงเนี้ย
เออมันไม่สามย่านแล้วไง
คนไม่เชื่อคนไม่รู้ว่านี่คือของแท้คนก็จะคิดว่าของแท้ก็ยังต้องอยู่ที่เดิม่
ใช
ที่สามย่าน
ก็เลยได้
คนแถวนี้ก็ไม่กล้ากินคนแถวเดิมก็ไม่รู้
ใช่ เออ
ว่าย้ายมา
ใช่
เพราะเขาไม่ได้มีโซเชียลมีเดียที่จะบอกว่าเขาย้ายไปไหนสมัยนั้นนะ
พี่คิดดูใครแม่งย้ายแบบถ้าไม่ติดจริงอ่ะใครแม่งจะย้ายจากสามย่านมาอุดมสุขแล้วยังเขียนแปะหน้าร้านว่าโจ๊กสามย่านอยู่วะฮะเป็นผมผมอยู่อุดมสุขผมเดินมาไอ้เหี้ยโจ๊กสามย่าน กูไม่กินกูอยู่อุดมสุขอย่างเงี้ยแบบใช่ไหม
คนคิดว่าปลอมคิดว่าปลอม
เออแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกที่แกย้ายมาแล้วยังไม่มีใครรู้เนี่ย อุ้ยคนน้อยมากคือเมื่อก่อนผมแบบโอ้ยเฮียกูรีบมาวันแรกผมมาแบบ6 โมงเลยมาถามว่า เฮียหมดยังเฮียบอกว่าเหลือเต็มเลย
คือเขายังไม่รู้อ่ะ ใหม่ๆขาย10 กว่าชามนะ ก็ขายได้ถักเสื้อไปทำนู่นทำนี่ไปจากถังอ่ะใหญ่กว่าน้ำมัน200 ลิตร เหลือหม้อเบอร์40คิดดูเลยลูกค้าไอ้ร้านไก่ต้มเนี่ยเขามากินเขาเห็นจะนั่งนี่เขานั่งข้างหลังเขาบอกอีบอกทำไรอีไม่เครียดคิดเรื่องอะไรเคยขายดีขายไม่ดีไม่เครียดหรอกกูมีความสุขจะตายเห็นป่ะวันๆกูนั่งถักเสื้อทำนู่นทำนี่ <laughs> หน้าฉันไม่หงิกเลยเห็นไหม
คือตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คือคุณตาคนจีนคุณปู่คุณยายก็คนจีนก็คือกินโจ๊กแบบแม่ก็ต้องซื้อโจ๊กให้กินตั้งแต่เด็กมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า comfort ที่สุดขนาดถึงตอนผมเป็นแบบว่าเป็นเชฟอะเนี่ยเวลา ไปทำอีเวนต์เมืองนอกเงี้ยสมมุติว่าลงสนามบินมา flight ตอนตี 5อะไรเงี้ยแล้วกลับมาอุดมสุขคือทั้งกระโปรงกระเป๋าก็คือบอกแท็กซี่จอดตรงนี้ก่อน แล้วคือกินโจ๊กก่อนเข้าบ้านปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่กินอาหารเช้าบอกไว้ก่อนยกเว้นผมกินโจ๊ก เป็นอย่างเดียวที่ผมกินตอนเช้ากับกาแฟสองอย่างอาหารอย่างอื่นผมไม่กินตอนเช้าอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ ultimate แบบ breakfast อะของคนไทยอะถ้าเกิดว่าไม่กินถ้าไม่กินโจ๊กตอนเช้าพี่กินอะไรมันมีอยู่ไม่กี่อย่างมันมีเกาเหลาเลือดหมูที่คนอาจจะกินได้ติ่มซำถ้าลงไปใต้อะไรเงี้ยคูๆอะไรเงี้ย
ผมโตเมืองนอกผมกิน scramble egg
<laughs>
ได้
ไข่กระทะเหรอ
ข่าวโตทางใต้
คุณภาพ คือฉันเป็นคนทำเองฉันไม่ปล่อยวางกับเตาการทำทุกวันนี้ก็ยังทำแต่ที่อื่นก็จะมีลูกจ้างทำเป็นแบบธุรกิจเป็นแฟรนไชส์คือบริหารให้จ้างลูกจ้างมาทำแล้วก็มีหน้าที่เก็บเงินแต่นี่ไม่นี่จะยืนทำเองเลยทุกอย่างไม่ปล่อยพ่อฉันก็ไม่ปล่อยสมัยก่อนเนี่ยพ่อฉันน่ะเธอกินโจ๊กบ้านฉันจะเป็นชั่วโมงนะชามนึงเขาต้มนี่กระบวยเองไอ้ที่ถือด้ามนั้นน่ะตักที3ชาม4ชามหมดแล้วนะเราตั้งใจทำกับมันไงเราไม่ได้ทำแบบ กู ไม่ใช่คือมันยังไงอ่ะของกินทุกอย่างมันต้องใส่ใจคนนี้ทำอร่อยคนนี้ทำไม่อร่อยมันอยู่ที่ใส่ใจคนนี้ผัดกับข้าวอร่อยคนนี้ผัดกับข้าวไม่อร่อย คือเราต้องใส่ใจกับมันแล้วอีกอย่างเราเหมือนกับเราสัมผัสมาเยอะก็เหมือนกับลูกสาวขายอ่ะเขาก็ว่ามึงทำสู้แม่ไม่ได้มันเรื่องปกติมันระดับเขาเรียกมวยคนละรุ่น <laughs> ขยายอย่างมันต้องไอ้พวกนี้มันสอนไม่ได้มันต้องใช้สัมผัสกับมันแล้วก็ใช้ตัวเองปรับปรุงตัวหลายๆอย่างมันก็เหมือนกับการนวดคุณสอนยังไงคุณต้องรู้จักกฎรู้จักเส้นตรงไหนอยู่ตรงไหนมันต้องมันสัมผัสลงไปเอง
อ่ะแล้ววันนี้ก็ เอาประมาณนี้ก่อนสำหรับ EP แรกเพราะว่าเราจะอยากดู feedback ไงว่า คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกับการที่อยู่ดีๆ Sauce Channel ลุกขึ้นมาทำ Podcast
แคส
เล่าเป็นเรื่องราวให้ฟังแทนที่จะให้ดูแต่ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ ถ้าฟังใน Podcast มันอาจจะมีเสียงรบกวนอันเนี้ยเราเลยจะขอแก้ตัวนิดนึงว่าเราเป็น Podcast รายการ
อืม
หนึ่งในไม่กี่รายการ ของเมืองไทยที่ไม่ได้ถ่ายในสตูดิโออัดเสียงนะ
อืม
เรายกอุปกรณ์เรายกกองกันมานั่งอยู่ในโจ๊กสามย่านอุดมสุข
ใช่
ที่ร้านเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศในการทำ Podcast ของ Sauce Channel ตามเข้าไปดูได้เลยนะใน YouTube Sauce Channel เราตั้งชื่อรายการนี้รายการใหม่ว่า Sauce Sharing
อืม
หลังจากเรา launch ตัว Sauce Giving ไปแล้วนะเรามี Sauce Channel คือตัวแม่ Sauce X ITAN เรามี Sauce XO รายการสอนทำอาหารเรามี Sauce Giving ยิ่งกินยิ่งให้รายการที่จะไปช่วยร้านอาหารที่ประสบปัญหามีประสบความลำบากต่างๆนานาแล้วนี่คือ Sauce Sharing รายการที่เราจะเอาเชฟเอาคนมีชื่อเสียงในวงการอาหารเอาคนชอบกินเอาดารานักแสดงมาแบ่งปันประสบการณ์การกินว่าถ้าไม่ใช่ร้านของเขาถ้าไม่ใช่ร้านนี้ร้านนั้นร้านโน้นเขามีร้านไหนคือร้านประจำในดวงใจร้านที่เขาชอบที่สุด
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้นะแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเรานิดนึงกดไลค์ Facebook Brand Think
อ่า
กด Subscribe นะ Sauce Channel ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยกัน Subscribe มาจนถึงแสน sub แล้วกด Follow Instagram ITAN บ้างกดไลค์แฟนเพจ ITAN แทนไร้เทียมทาน แล้วฝากติดตามเชฟต้นแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ที่เลอดูนุสลาบ้านเมไร
ครับผม เมไรเดี๋ยวต้องฝากสามโจ๊กสามย่านที่รวมสุขด้วยไหม
ฝากมานะโจ๊กสามย่าน
มาเจอเจ๊หมวย
อ่ะเราใช้คำว่าโจ๊กสามย่านจากพระราม1 สาขาดั้งเดิมที่เปิดอยู่ริมถนนวันนี้ย้ายมาอยู่อุดมสุข
อ่า ใช่มาเจอเจ๊หมวยซอย2
มาเจอเจ๊หมวยซอย2และครอบครัว
<laughs> รุ่นที่4
รุ่นที่ 4ใช่
มากินหมูสับไอหมูบะช่อในโจ๊กที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย ที่นี่
สำหรับวันนี้ขอบคุณเชฟต้นมาก
ขอบคุณครับพี่แดน
ที่ให้เกียรติรายการแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แขกรับเชิญ
ขอบคุณครับ
คนพิเศษนะขอบคุณคนดูที่ติดตามมาจนครบแสนสับ
เออ
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่มาฟัง EP แรกของเราใน Podcast
ใช่
สำหรับ EP หน้าเราจะพยายามทำให้ดีเราจะพยายามทำให้เสียงดีกว่านี้ด้วยบรรยากาศหรืออะไรต่างๆนานาเราจะพยายามทำให้ภาพคือวันนี้เราอาจจะมองกล้องน้อยเพราะว่าเขาทีมงานเขาสั่งให้มองไมค์เพราะเดี๋ยวเขาบอกถ้าหลุดจากไอ้ตรงโลโก้ไมค์ไปเสียงมันจะเบา คือไม่ได้หยิ่งนะอยากหันไปมองคุณผู้ชมคุยกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ ให้คุณผู้ฟังเขาฟังเสียงชัดๆก่อน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Brandthink Podcast Create a Better Tomorrow พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ดีกว่า ดีกว่า